จังสิได้คิดฮอดว่าเจ้าของ
ปิดวงแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้
อยู่วงใจเกินร้อย
ไหวพายแล้วแล้ว
ผู้ใดสิไปร้องไปล่ำทั้งหนาทั้งประเทศนอกประเทศใดก็ให้ลือๆหา เพราะว่าเฮามีอ้อแล้วเฮาเป็นศิษย์มีครู
จ้า
นบมือใส่หัวเฮาก็ว่าขึ้น
ฮะ
มามามาตรฐานแท้
โอ้
เอาบ่ได้ใส่ชุดหมอลำ
เมื่อกี้ไอ้บอกว่าไปยืนกลุ่มหนึ่งก็เลยไม่ได้อ่านอันหลังก็เลยจำได้อันเก่า
โอ้ เออ
เราว่าสิไปยืน backdrop
ไปยืนรวดไหนๆได้แต่งแล้ว
ไอ้บอย ไอ้คะ ยัง ไอ้
ไปแต่งหน้าแม่ อันตอนตอนล่ำก็ออกน้ำมูเลยได้บ่ลูกครับอันตอนร้องเพลงร้องสามเพลงช่วงก่อน
อืม เชิบไปห้องบัดนี้ แต่งหน้า มันหมานโอ้ยถึกแป้งไข่อ่อนแล้ว กลับมาแท้บัดนี้